ก็ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผม วันนี้เราก็อยู่กันในเกมอายนะครับ ในคลิปนี้ เราก็จะมาเล่นกับ สุนัขปีศาจนะครับ ใน ด่านโรงพยาบาลเนาะ เดี๋ยวเอาไว้ด่านโรงเรียนในคลิปหน้าแล้วกันเนาะ วันนี้ขอมาเล่น ในด่านโรงพยาบาลก่อนแล้วกัน เล่นกัน ชิวๆไปก่อนนะ ก็ ใครที่ เปิดเทอมกันแล้วนะครับ ก็ คอมเมนต์บอกกันมาได้เนาะว่า วันนี้นะครับเรียนเป็นไงบ้างอะไรแบบเนี้ย ก็ ผมก็เรียน ก็เปิดเทอมแล้วแหละ ผมก็เรียนออนไลน์นะฮะ เรียนออนไลน์2วัน แล้วก็แบบ เรียนออนไลน์ 15 16 2วันเนี้ย แล้วก็ หยุด1วัน ก็คือวันที่ 17 หยุด1วันก็คือวันที่ 17 เนาะ ก็แบบว่า ช่วงนี้ก็ต้องเรียนออนไลน์ไปก่อน ใครที่ไปเรียนที่โรงเรียนแล้วก็ได้เจอเพื่อนๆนะฮะ หลังจากที่ไม่ได้เจอกันมานานเนาะ ใครที่เจอกันช่วงปิดเทอมอยู่แล้วก็ คุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่ดีนะ แต่ผมนี่แบบแทบไม่ได้เจอเพื่อนเลยเนาะ ตอนช่วงปิดเทอมเนี่ย เดี๋ยววันที่ 18 ก็ได้ไปโรงเรียนแล้ว ก็แบบว่าได้เจอเพื่อนแล้วเนาะ ตรงนี้มีน้ำยาอะไรบ้างเนี่ย เคไม่มีบอกเลย อันนี้มีสีเขียว โอ้ย มาว่ะ มันขึ้นวิ่งนะเมื่อกี้ แสดงว่ามัน ลงมาจากชั้นบนแน่เลย สำหรับวันนี้นะครับ ใครที่เรียนเป็นไงบ้าง เรียนก็สนุกไหมก็ คอมเมนต์บอกกันมาได้เนาะว่าเรียนเป็นยังไงบ้างนะครับ อยู่ชั้นอะไรบ้าง อะไรแบบเนี้ย ผมก็อย่างที่บอกไปในคลิปที่แล้วนะ ก็ อยู่ม.5 แล้วครับ ก็ น่าจะเรียนหนักอยู่ เอาเรื่องเลยแหละ วิชาที่แบบว่าผมแบบเรียนไม่รู้เรื่องเลยก็น่าจะเป็นอังกฤษแหละ อ่านอังกฤษไม่ค่อยออกเนาะ ไม่เก่งเลยว่างั้น ผมไม่เก่งอังกฤษเลย ก็ในนี้นะครับ ก็สีแดง คูณกับสีเขียวนะ ก็คือเก็บสีแดงกับสีเขียวนะ ก็จะได้เป็น พรางตัวนะครับ ก็เห็นมันมีอยู่ตรง เฮ้ย ตรงนี้ก็มีว่ะ น่าสนใจว่ะ เก็บตรงนี้ก่อนแล้วก็ขึ้นไปชั้นบนเนาะ เขียวบวกแดงเท่ากับวิ่งไว ห้องไหนมันมีสีแดงวะ ห้องเมื่อกี้ปะ เดี๋ยวต้องไปดูใหม่นะ ไปเนี่ย เคมันขึ้นมาแล้วนะ อ๋อนี่ไง เขียว นี่นะก็จะได้เป็นพรางตัวบวกกับวิ่งไวเนาะ เราก็จะวิ่งไวแล้วก็มีพรางตัวช่วยนะครับ มันก็เป็นสูตรเล็กๆน้อยๆเนาะ มันจะทำให้เราแบบ วิ่งได้ไวขึ้นเนาะ หาถุงไว้ได้ไวขึ้น เดี๋ยวเราจะไปอีกฝั่งหนึ่งเลยแล้วกัน เคมันขึ้นมาว่ะ เควิ่งไวเราหมดแล้วเนาะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปเลยแล้วกัน ทันไหมเนี่ย หวังว่าจะทันเนาะ เสียวอ่ะ เดี๋ยวเราขึ้นไปชั้นบนเลยดีกว่า เพราะว่า ตอนนี้นะมันอยู่ชั้นล่างเนาะ เราขึ้นไปชั้นบนทัน ตอนนี้นะเราก็อยู่ชั้นบนแล้ว เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ หวังว่าจะมีถุงให้เก็บเพียงพอว่ะ มันจะพอไหมเนี่ย โอเคห้องนี้มี เขียวกับแดงครบเลยเนาะ โอเคเดี๋ยวเราไปเก็บห้องต่อไปก่อน เฮ้ยมันขึ้นมาว่ะ เข้าก่อน เข้าก่อน เสียว ขึ้นมาพอดีเลยนะเมื่อกี้ ขอให้ชั้นบนนี้มีครบ ทุกถุงเลยนะ อีก4ถุงเนี่ย ขอให้ อีกห้องนึงมันมีเนาะ เก็บด้านนี้ก่อน แล้วเราก็จะไปอีกฝั่งหนึ่งนะ นี่มาห้องนี้แล้ว ครบไหมเนี่ย อย่าบอกนะว่าต้อง ลงไปอีกข้างล่างอ่ะ อะไรวะ ถามจริง โอ้แล้วมันก็ขึ้นมาแล้วด้วย โอเคไม่เป็นไร แต่ห้องนี้มีเขียวเนาะ ห้องที่แล้วมีแดงปะวะ เดี๋ยวต้องลองเสี่ยงไปกินดูเนาะ เพื่อที่เราจะเอา วิ่งไว เอาวิ่งไวมา แล้วก็ เอาเป็นพรางตัวมา เคมันไปแล้ว เรากินไปเลย แล้วเราก็มาห้องนี้ นี่ไง เค ทีนี้เราก็ได้วิ่งไวมาแล้วเนาะ เราก็จะไปกินแดง กับเขียว ตอนนี้นะครับเราก็ได้วิ่งไวมาแล้ว ต้องไปเก็บชั้นล่างอีก2ถุง เอ้ย ไม่ใช่อีกถุงเดียว นี่ไงผ่านแล้ว โอเคครับทุกคนเราผ่านแล้วเนาะ อุ้ย ว่าไงเสือน้อย กินไปนะ ผมให้ อ่ะ เอาไป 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 ให้ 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 สงสารเนาะ สงสาร ตัวอาเล่นๆนะ นี่มันก็กินอยู่ อย่างอร่อย ปล่อยให้มันกินไปเนาะ ตอนนี้มันก็น่าจะกินอยู่แล้วเนี่ย โอ้เช้าอ่ะ งั้นออกเลยแล้วกัน เคไปแล้ว นี่เราก็ผ่านแล้วเนาะ ได้มา20ถุงเองเหรอ เอ้า คลิปที่แล้วเราได้ไป40ถุง ครั้งนี้ได้แค่20เองอะ แต่ละด่านก็ได้เหรียญไม่เหมือนกันเนาะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม โอเคครับ ก็ เดี๋ยวคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะ มา เล่น ขำๆกันเฉยๆเนาะ ก็ ใครที่ชอบนะก็ ให้กำลังใจกันด้วยนะครับ กดติดตามกดไลค์เนาะ โอเคครับ เดี๋ยว คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะ โหมดต่อไปที่อยากจะ ปลดล็อกเลยก็คือเนี่ย ลองหรือเลี้ยงเนาะ ก็ เป็น ฟักทองเนาะก็แบบว่า ถ้าเราเก็บฟักทองเราก็ได้เหรียญคูณ2ไปเรื่อยๆแบบ ได้เยอะขึ้นอ่ะนั่นแหละ ก็อยากจะปลดล็อกอยู่เหมือนกันแต่เหรียญยังไม่พอเนาะ ก็คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยว คลิปหน้าจะมาเล่นอะไรก็ ฝากติดตาม รับชมกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้กันก่อนนะก็สวัสดีครับ